Grape seed สรรพคุณเขาจะช่วยในเรื่องเออผิวพรรณ สดใส ต้านอนุมูลอิสระเสริมสร้างคอลลาเจนนะคะ ผิวไม่แห้งกร้าน สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเป้อีกแล้วนะคะ ในช่อง Life style Thai rang channel วันนี้นะคะ เป้จะมาบอกลูกค้าเกี่ยวกับสินค้าที่ปรับเปลี่ยนไปแต่ละครั้งแต่ละครั้งนะคะ ล่าสุดเป้ได้ทำคลิปสั้นไปแล้วนะคะว่าสินค้าที่มีปรับเปลี่ยนอยู่บ่อยๆ ก็คือนมผึ้ง นะคะ ช่วงนี้ อาหารเสริมออสเตรเลียนะคะ จะมีปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ ปีหนึ่งจะเปลี่ยนที สองปีจะเปลี่ยนที อันนี้ก็กะเกณฑ์ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเขาปรับเปลี่ยนปุ๊บ เป้ก็จะมานำเสนอ ให้นะคะว่าสินค้าที่เขาเปลี่ยนคือเขาปรับเปลี่ยนอะไร คุณภาพแล้วก็ประสิทธิภาพยังเท่าเดิมนะคะ แต่เขาเปลี่ยนแค่แพ็กเกจเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะนะคะ ทุกคนค่ะ ก็มาดูกันว่า นมผึ้งที่เขาเปลี่ยนใหม่มันเป็นอะไรบ้างเนาะ ก็เป้ทำคลิปยาวในตอนนี้ เป้ทำคลิปยาวขึ้นมา เพราะว่าเป้จะอธิบายให้เพื่อนๆ หรือว่าลูกค้าเป้ที่รับชมเป้อยู่นะคะ ตอนนี้ให้เขาเข้าใจว่าสินค้าที่เขาได้ เพราะว่าเป้เป้ส่งลูกค้าเป้ส่งนมผึ้งไปให้ลูกค้าหลายหลายเจ้าแล้วนะคะ ที่เมืองไทย เพียงแต่ว่า เป้ไม่ได้อธิบายว่านมผึ้งของออสเตรเลียตอนนี้เขาเปลี่ยน เขาเปลี่ยนรูปแบบใหม่แล้วนะคะ ได้ยินเสียงเป้พูดนะนี่มันเห่า <laughs> ไม่มาข้างบ้าน นั่งข้างนอกค่ะบรรยากาศดีมาก มีแดดวันนี้ ออสเตรเลียหนาว หนาวแต่ก็หนาวไม่มาก แต่ตอนกลางคืนจะหนาวมากค่ะทุกคนค่ะ ตอนกลางวันถ้ามีตอนกลางวันถ้ามีแดดเนี่ย มันก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เป้ก็มานั่งปูเสื่อคนเดียวนะคะ ตอนเย็นไปทำงานห้าโมง เพราะวันนี้วันพุธทำงานตอนเย็น ค่ะ เอาละค่ะ เข้าเรื่องนะคะ นมผึ้งของออสเตรเลีย ยี่ห้อ Healthy Care นะคะ เขาเปลี่ยนรูปแบบใหม่ จาก softgel ใสๆเหลืองๆ นวลๆนะคะ เปลี่ยนเป็นแบบ คล้ายๆกับแคปซูล เหมือนกับ สัตว์รอบ บรรดาสิงสาราสัตว์คุยกับเป้ยังไงอย่างนั้น เอาละค่ะเข้าเรื่องไม่มีสมาธิเลยค่ะ เขาเปลี่ยนรูปแบบใหม่คล้ายๆ softgel นะคะ เป็นรูปแบบ ที่กินแล้วไม่ติดคอแน่ๆนะคะ ทุกคนค่ะ ใครที่กิน นมผึ้งแบบ softgel แล้วติดคอ ก็ลองหันมากินแพ็กเกจใหม่ดูนะคะว่า ว่ามันกินง่าย กินง่ายมาก ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อนค่ะ คือมันกินง่ายลื่นคอดีนะคะ นี่ค่ะ มันเป็นคล้ายมันคล้ายๆแบบแคปซูลทุกคน เป็นคล้ายๆแคปซูลนะคะ โอ้ย เป็นคล้ายๆแคปซูลแต่ว่าไม่สามารถเปิดได้เนื่องจากว่า นมผึ้งมันเป็นน้ำนะคะ มันเป็นน้ำเหลวๆอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้น การ การทำรูปแบบใหม่ของเขาก็เหมือนกับ แคปซูล แต่เป็นแคปซูลที่ปิดสนิทนะคะ เป็นแคปซูลที่ปิดสนิท ไม่มีรูเว้ารูโหว่เลยนะคะ ก็จะมีแค่เส้นข้างๆที่เขาประกบกัน แต่ว่าเราไม่สามารถเปิดได้ มันก็ยังนิ่มนิ่มหนึบหนึบเหมือน softgel รุ่นก่อนๆนะคะ แต่ว่า เขาจะเป็นสีนวล เขาจะเป็นนมผึ้งสีไข่ไข่สีครีมครีมนะคะ ตอนนี้เป้ก็ยังไม่แน่ใจว่า ถ้า รูปแบบใหม่เนี่ยอยู่ไปนานๆแล้วมันจะเปลี่ยนสีหรือเปล่า อันนี้เป้ยังไม่แน่ใจนะคะทุกคนค่ะ เป้ยังให้คำตอบไม่ได้เนาะ แต่ที่แน่ๆใครได้รูปใครได้นมผึ้งรูปแบบใหม่ไป คือไม่ใช่ของปลอมนะคะ กินได้ ประสิทธิภาพยังเหมือนเดิมค่ะ นะคะ ก็นี่แหละค่ะ อันนี้ก็คือสีขาวๆนี่ก็คือ กันชื้นนะคะ ให้มาสองถุงเลย มีอยู่มีกันชื้นอยู่สองถุง โอ้ย นะคะ ตอนนี้นำเข้าที่เมืองไทยเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ไม่มาก แต่ ก็ พอที่จะส่งให้ลูกค้าหมดเมื่อไหร่เป้ก็สต็อกเมื่อนั้นนะคะ ใครสนใจก็อย่าลืมไปติดตามเพจ Facebook ของเป้ได้นะคะ มาดามสกินแคร์สินค้านำเข้า pre-order เพราะว่า เป้เปลี่ยนชื่อ เพจใหม่นะคะ เนื่องจากว่า เป้อยากให้มันตรงปก ตรงที่ว่าสินค้านำเข้าแล้วก็ pre-order เพราะว่า อาหารเสริมบางยี่ห้อเป้ยังไม่เป้ยังไม่ได้นำเข้าจากเมืองไทย เพราะฉะนั้นก็มี pre-order นะคะ มีทั้ง pre-order แล้วก็นำเข้าที่เมืองไทยแล้ว เป้นำเข้าที่เมืองไทยแล้วนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็มีครีมรกแกะนะคะ ก็ผ่านไปค่ะตัวนี้นะคะ ใคร หน้าใหม่ๆเข้ามานะคะ ถ้าเห็นนมผึ้งรูปแบบใหม่ แมงบีแมงวัน โอ้ย เห็นนมผึ้งรูปแบบใหม่นะคะ จากช่องของเป้เนาะ ก็ ไม่ต้องตกใจนะคะ เขาไม่ใช่ของปลอมแน่นอนค่ะ เขาเป็นรูปแบบใหม่ แล้วก็ ต่อจากนมผึ้งก็จะเป็น grape seed นะคะ แมงยุง grape seed นะคะ เป็น grape seed ห้าหมื่นแปดพัน มิลลิกรัม คือตัวนี้ค่ะ นะคะ ช่วยเรื่องอะไรนั้น เป้จะบอกคร่าวๆนะคะ อันนี้เป็นแคปซูลใส เม็ดเขาจะเป็นสีน้ำตาลแดงๆ เพราะว่าเขาสกัดจาก เมล็ดองุ่นดำนะคะ ห้าหมื่นแปดพัน มิลลิกรัม คือโดสสูงมาก ก็กินได้เต็มที่ก็คือวันละเม็ดนะคะ กินคู่กับนมผึ้งจะทำให้ผิวขาวใส ใครที่อยากเร่งขาวเร่งเร่งขาวใสนะคะ กินนมผึ้งกับ grape seed คู่กันค่ะทุกคนค่ะ เนาะเห็นเขาบอกมาว่ากินคู่กันผิวจะขาวใสเร็วมากนะคะ มา อันนี้แพ็กเกจยังเหมือนเดิมนะคะปีนี้ แต่อนาคตไม่แน่เขาอาจจะเปลี่ยนแพ็กเกจก็ได้นะคะ Healthy Care อาจจะเปลี่ยนแพ็กเกจก็ได้ เพราะฉะนั้น grape seed ของ Healthy Care ก็ยัง ยังมีรูปแบบเดิมอยู่ค่ะ นะคะ อันนี้เป็นแคปซูล เป็นแคปซูลที่แกะออกมาได้นะคะ แกะออกมาได้ข้างในเขาก็จะเป็น สารสกัดสมุนไพรล้วนๆเลยจาก grape seed นะคะ ช่วยต่อต้านอนุมูลช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ อ่ะใส่แว่นนิดนึงเพื่อที่จะอ่านได้คล่องนะคะ grape seed ห้าหมื่นแปดพัน มิลลิกรัมนะคะทุกคนค่ะ มีทั้งหมด สองร้อย เม็ดช่วยในเรื่องต่อต้านอนุมูลอิสระผิวพรรณกระจ่างใสชะลอการเกิดริ้วรอยแล้วก็ผิวไม่แห้งกร้านนะคะ ป้องกันบำรุงตับไตของเราได้ดีนะคะป้องกันการเกิดอัลไซเมอร์ลดความดันโลหิตช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นคือส่วนหนึ่งของสรรพคุณของเขานะคะให้กินต่อเนื่องก็เต็มที่สามเดือนค่ะ แต่หนึ่งกระปุกหนึ่งกระปุกจะมีสองร้อยเม็ดนะคะทุกคนก็กิน ก่อนนอนก็ได้พอหลังอาหารก็ได้นะคะวันละเม็ดเนาะ ถ้าใครสนใจสรรพคุณของเขาก็มีเยอะแต่ถ้าใครอยากรู้สรรพคุณมากกว่านี้ก็เข้าไปอ่านในเพจ Facebook ของเป้ได้เลยนะคะ มาดามสกินแคร์สินค้านำเข้าและ pre-order นะคะ อันนี้ผ่านไปค่ะ grape seed ห้าหมื่นแปดพัน มิลลิกรัม เนาะ วันละหนึ่งเม็ด นะคะ ส่วนสินค้าที่ขายดีที่สุดณตอนนี้ของเป้นะคะซึ่งขายดีทางยุโรปทาง คนไทยในต่างแดนนะคะเป้จะขาย อันนี้ได้ดีมากขาย ส่งทั่วประเทศนะคะแต่ก็จะมีเกาหลีเท่านั้นที่เป้ส่งไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันจะมีมันจะมีการเก็บ ภาษีถ้าถ้าใครเขาไม่อยากจะจ่ายค่าภาษีนำเข้าก็คือว่าเราก็ไม่ส่งแต่ถ้าใครรับได้ในการ จ่ายภาษีนำเข้าเหมือนของไปถึงปุ๊บถึงศุลกากรปุ๊บอย่างเงี้ยเราจะไปรับของเราก็ต้องจ่ายภาษีอันนั้นก็แล้วแต่ลูกค้านะคะว่าเขาสามารถจ่ายได้หรือจ่ายไม่ได้ถ้าจ่ายไม่ได้เราก็ไม่สามารถส่งให้ได้เนาะแล้วก็ สรรพคุณทั่วไป เยอะมากมายอันนี้กินแล้วพุงยุบอันนี้กินแล้วผิวขาวใสเหมือนกันนะคะคอลลาเจนอันนี้คอลลาเจน balance อันนี้คอลลาเจนช่วยเรื่องผิวขาวใสอมชมพูนะคะ อันนี้คอลลาเจนโกโกสมชื่อเลยนะคะดื่มแล้วขาวใส glow เนาะ สินค้าพวกนี้เอ่ออย่างน้อยถ้าเราดื่มหรือว่าเราทานแล้วก็ต้องมีเบรกนะคะทุกคนค่ะเบรกนิดนึงเนาะหยุดสามเดือนแล้วก็ให้หยุดทีนะคะ กินเยอะเกินไปไม่ได้เป้กินเยอะเกินไปจนเป้รู้สึกว่าเออ เราต้องหยุดแล้วเพราะร่างกายเรามันเยอะคือร่างกายเราเสพเข้าไปเยอะเกินไปมันก็มันจะไม่ไหวสำหรับลำไส้เราเนาะ นี่แหละค่ะ ก็มีเท่านี้นะคะทุกคนค่ะ ถ้าใครสนใจยังไงก็อย่าลืมติดต่อมาหาเป้ได้ที่เพจ Facebook นะคะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ